QK65 ตัวนี้ที่หลายๆคนแนะนำว่าเป็น Entry Custom งบหลักพันที่น่าซื้อที่สุดในปี 2022 ทำไมถึงฮอตและเป็นที่พูดถึงกันขนาดนี้ไปดูรีวิวกับเฟซได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เฟซมากับ QK65 ที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตเข้ากลุ่ม THMK ก็ต้องเจอเจ้านี่แน่นอน เฟซก็ไม่พลาดที่จะหามารีวิวให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าในคลิปนี้คงไม่ได้มาบิวจ๋านะคะ ในไทยก็มียูทูบเบอร์หลายคนสอนประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าบิวอีกก็น่าจะเปื่อยกันไปเลย งั้นจะขอมาแหวกแนวมาดูกันค่ะว่าความน่าใช้ของน้องเนี่ยจะสมกับความฮอตฮิตหรือเปล่า อย่างแรกที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือการแกะกล่องแล้วก็ของแถมตัวกล่องสีน้ำตาลนี้ดูแบบเฉยๆมากทุกคนแต่เปิดมาอย่างแรกแบบเฮ้ย มาเป็นกล่องแบบนี้เลย พร้อมกับอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะ ในถุงที่เขาใส่มาตรงนี้จะเป็นส่วนของ Stabilizer ค่ะ มาแบบครบเซตพร้อมของ mod เล็กๆน้อยๆด้วย และอีกอย่างที่แถมมาข้างๆก็จะเป็นสายการเชื่อมต่อค่ะ รอบนี้ให้มาแบบ coil cable เลย จะเป็นสีดำล้วนสายถักนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type A to Type C ตรงหัวพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็มีโลโก้ของ QwertyKey ด้วยค่ะ มาดูส่วนของกระเป๋าสีดำอันนี้กันบ้างค่ะ ทางแบรนด์ทำออกมาได้แบบพรีเมียมมาก นี่คือของราคาหลักแบบครึ่งหมื่นที่ได้กระเป๋าด้วยเว้ย ส่วนตัวก็ยังไม่เห็นแถมมาให้ขนาดนี้นะคะ บางแบรนด์อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มด้วย เปิดมาก็จะเจอกับของเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับการบิวครั้งนี้ อย่างแรกที่เอามาโชว์จะเป็นเพจนะคะ เฟซเลือกมาแบบปอม รวมไปถึง feet ต่างๆ แล้วในซองนี้ก็จะเป็นพวก feet ต่างๆ และตัว gasket ค่ะ มีให้เลือกหลายแบบมาก ส่วน build guide อันนี้นะคะ มาเป็นเหมือนนามบัตรเลย ใครที่ได้ไปแนะนำให้อ่านข้อมูลดูค่ะสำหรับแผงวงจรก็แอบ exclusive นิดนึงมีของแถมมาให้พร้อม และอย่างสุดท้ายในกล่องของเราก็นั่นก็คือเคสค่ะ body คือดีงามแบบพระราม 8 ไปเลยนะสำหรับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนไปเริ่มรีวิวกันดีกว่าเฟซขอเริ่มที่ตัวเคสก่อนค่ะ ในตัวเคสเนี่ยจะมีโฟมรองใต้เคสและซิลิโคน damper มาให้พร้อม ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะคะ เขาคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีค่ะ ที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้น่าสนใจขึ้นมา top case อันนี้เขาใช้วัสดุเป็น 6063 อลูมิเนียม ขึ้นรูปด้วย CNC สีที่เฟซเลือกมาจะเป็นสี E White จะออกแบบขาวนวลๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ออกไปในโทนขาวโอโมมาก แล้วก็ในแต่ละสีจะมีเทคนิคการทำที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ อย่างสี E White เนี่ยเขาจะใช้เป็นเทคนิค Electrophoretic ตรงนี้ก็จะส่งผลเรื่องความเงาอะไรต่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้ในรอบ R2 ที่เปิด group buy อยู่มีสีให้เลือกเยอะมากๆ ยังแอบอิจฉาเลยว่าแบบเฮ้ยนี่เราสั่งเร็วเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ตัวเคสอลูเนี่ยก็จะมีน้ำหนักสักนิดนึงนะคะ จากที่เฟซลองชั่งมาจะอยู่ที่ 1.3 กิโลค่ะ หนักแบบหนักอะหนักแบบตะโกน อันนี้จะเป็นน้ำหนักที่รวมตัว weight เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัว body เนี่ยเขาจะไม่มีการปรับระดับใดๆนะ เพราะทางแบรนด์เนี่ยทำองศาการพิมพ์มาให้เรียบร้อยจะอยู่ที่ 7.5 ส่วนใหญ่แบรนด์ที่ทำแนวนี้เนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องการปรับระดับกันค่ะ เพราะน้องก็มีข้อจำกัดคือเป็นเคสอลูหากมีตัวปรับระดับมาเนี่ยก็อาจจะรองรับน้ำหนักได้ไม่พอสำหรับแผ่น weight ด้านหลังเนี่ยเฟซเลือกมาเป็นสี Stellar Blue แล้วก็ในรอบ R2 มีสีมาใหม่เยอะมาก อันนี้ก็น้ำตาแทบไหลเหมือนกันค่ะ เขาจะใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะ มีการทำสีหลายแบบเหมือนกัน ถ้าใครเน้นเรื่องการดีไซน์ weight ตัวนี้ก็ถือเป็นส่วนสำคัญ จะทำให้บอร์ดของเราดูมีมิติมากขึ้น สามารถเลือกแต่งได้แล้วแต่ชอบเลย มาดูสเปคที่เป็นส่วนสำคัญสำหรับบอร์ดตัวนี้นั่นก็คือ PCB ค่ะ อย่างตอน unbox ที่บอกไปว่ามันมีความพิเศษอยู่หน่อย นั่นก็คือในซอง PCB อันนี้เขาจะมีโฟมมาให้อีกด้วยค่ะ แผ่นชีตอันนี้จะเป็น PE โฟมค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วไซส์ของน้องค่อนข้างจะบางมากๆ พร้อมกับการตัดทรงอะไรมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานสำหรับแผงวงจรนี้ด้วย และจะมีโฟมที่อยู่ระหว่างเพจกับ PCB ค่ะ เขาใช้วัสดุเป็น Poron foam บอกเลยว่าช่วยเรื่องการซับเสียงไปแบบจุกๆสำหรับบอร์ดตัวนี้ ในด้านสเปคของแผงวงจรค่ะ เฟซเลือกมาเป็นแบบ Hot Swap PCB ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด 65% นะคะ มีการแบ่ง Layout อะไรเรียบร้อย รวมไปถึงการดีไซน์แผงวงจรมาแบบ Flex Cut เป็นเอกลักษณ์มาจากค่าย Owlab และ QwertyKeys เลยนะ ก็จะให้ความ flexible ค่ะ รวมไปถึง feel การพิมพ์ที่แปลกใหม่ดีสำหรับการใส่ stabilizer แผงวงจรตัวนี้จะเป็นแบบ screw in จะใช้ของค่ายอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่อันที่แถมมาให้ในกล่องเนี่ยก็ดีระดับพระเจ้าเลย ไม่ต้อง mod อะไรมากสามารถ lube แล้วก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ อย่าลืมตั้ง balance กันด้วยเด้อ ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C ค่ะ รองรับขาสวิตช์ทั้งแบบ 3 pin และ 5 pin ให้เรียบร้อย แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเขาจะมีแผงวงจรให้เลือกทั้งหมด 3 แบบแล้วนะคะ นั่นก็คือแบบ solder ต้องทำการบัดกรีเอง และแบบ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ รวมไปถึงบลูทูธด้วยค่ะ จะมีรองรับแล้วจะเป็นแผงวงจรแบบ Hot Swap โดยรวมสเปคของแผงวงจรจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องชูโรงสำหรับบอร์ดตัวนี้นั่นก็คือโครงสร้างคีย์บอร์ด ตัวนี้จะเป็นแบบ gasket นะคะ แถมในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยมี gasket ถึง 2 แบบให้เลือกเลย อย่างแรกจะเป็น gasket jacket ค่ะ จะเอาไว้ใส่ตรง leaf spring ครอบไปทั้งอันเลย โครงสร้างนี้เนี่ยจะคล้ายกับของ Jelly EPOS นะคะ และส่วนอีกอันนึงจะเป็นอันเล็กๆ นิดนึงเนี่ย ตรงนี้จะเป็น gasket sock ค่ะ เหมือนใส่ถุงเท้าอ่ะ จะครอบตรงบริเวณปลายแทน การดีไซน์นี้ก็จะเหมือนกับ Mr. Suit แบบเป๊ะๆไปเลย ใครอยากลองแบบไหนนะคะ สามารถเลือกปรับแต่งเองได้หมดเลยนะ ขอมาแชร์ใน part ของโปรแกรมกันบ้างค่ะ ตัวนี้เนี่ยรองรับโปรแกรม VIA ด้วยนะคะ หรือว่า VIA สามารถเข้าไปโหลดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับตัวโปรแกรมการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆ หลังจากติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์หนึ่งมา จะเป็น QK65 Hot Swap จากนั้นไปที่โปรแกรมเลือก Import ไฟล์นี้ได้เลยค่ะ ตรง Import Key Map แค่นี้ก็จะได้ Layout มาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเลือกปรับแต่งอะไรได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Basic ธรรมดา ปุ่ม macro ปุ่ม Special อยู่ในนี้ครบหมดเลยค่ะ อารมณ์เหมือนเป็นโปรแกรมรองรับนั่นแหละ ใครอยากลอง test อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเช็คได้ในโปรแกรมนี้เลยนะ ข้อมูลก็แอบมีอยู่ใน build guide แล้วล่ะ แต่เผื่อบางคนบิวไปบิวมาไม่ได้ดูไง ก็ถือว่าคลิปนี้สรุปไว้ให้นะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆอยู่ที่ใต้คลิปเลย และอย่างที่บอกไปว่าเฟซไม่ได้มาบิวโชว์ขนาดนั้นนะคะ แต่จะมาแชร์สเปคให้ฟังแล้วกันว่าเฟซใส่อะไรไปบ้าง ตัวสวิตช์ที่เฟซเลือกเอามาใช้เนี่ยจะเป็น Banana Split ค่ะ สวิตช์ Linear ใช้น้ำหนักการกดอยู่ที่ 69 กรัม ไม่ได้ทำการ lube เป็นแบบสต็อกทั่วไปนะคะ เสียงก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าเฟซยังไม่มีเวลาทำเลย ในส่วนของเพจเนี่ยเฟซเลือกมาเป็น POM ไปดูรีวิวจากหลายๆ คนมาก็ใช้อันนี้กันนะคะ รวมไปถึงอยากลองความ flexible ของน้องด้วยก็เลยเลือกมาเป็น POM ส่วนโครงสร้าง gasket เนี่ยเฟซก็เลือกเป็นแบบ gasket stock นะคะ เอาแบบ flex ๆไปเลยแม่ และสำหรับ keycap เนี่ยเฟซเลือกให้ตัวนี้แบบพรีเมียมไปเลย นั่นก็คือ GMK Pixel ค่าตัวแพงกว่าบอร์ดอีกแม่ ก็ถือว่าหล่อเหลาเอาการเหมือนกันค่ะสำหรับสเปคของคีย์บอร์ดที่เฟซบิวมาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราลองไปฟัง sound test ของน้องกันเฟซทำการ test ไว้ 2 แบบ นั่นก็คือการบิวแบบ full mod เต็มๆ ไม่มีการเอาโฟมออกใดๆ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการเอาเคสโฟมด้านล่างออก รวมไปถึงตัวซิลิโคนด้วย ไปดูกันค่ะว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับ Sound Test Keyboard ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องของเสียงก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโฟมด้านในสวิตช์ที่เลือก การใส่ keycap มีผลแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ รวมไปถึงไมค์ที่เฟซ test เสียงด้วย มาช่วง Q&A ไขข้อสงสัยกันค่ะว่าทำไม QK65 ตัวนี้ถึงฮิตเหลือเกิน มันก็ต้องมีคนสงสัยเหมือนเฟซบ้างแหละ ตรงนี้ก็ต้องขอเล่าย้อนไปตั้งแต่บอร์ดเก่าๆนะคะ อย่าง Jelly Epoch Mitasu สองตัวนี้เป็นบอร์ด High End ที่เรียกว่าคนสนใจเยอะมากๆ ให้เสียงที่ดีราคาสูงแบบหลัก 20,000 เลย โดยบอร์ด 2 ตัวนี้เนี่ยพัฒนาโดย Owlab นะคะ เป็นค่ายหนึ่งของคีย์บอร์ดเนี่ยแหละ แล้วทางแบรนด์เองคงเล็งเห็นว่า เฮ้ย คนให้ความสนใจขนาดนี้เนี่ยน่าจะทำบอร์ดตัวแบบ budget ออกมาสักอันนึงนะ ก็เลยตั้งค่ายใหม่ค่ะ เป็น QwertyKey ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ลูกกันทำตัว QK65 ออกมา แค่นั้นยังไม่พอ ค่ะเรื่องของโครงสร้างด้านในสำหรับคีย์บอร์ดเนี่ยก็มีความคลับคล้ายคลับคาสำหรับ Jelly Epoxy แล้วก็มิเตอร์สูตรอยู่ด้วย มันเลยทำให้คนเนี่ยอยากลิ้มลองในงบราคาที่ถูก แล้วก็คาดหวังคุณภาพในระดับ High End ด้วยค่ะ แล้ว QK65 ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง เอาจริงๆในมุมแบบ Custom Keyboard ก็คือเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่อยากเข้าวงการนี้ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่า และที่มากไปกว่านั้นคือคนที่เคยมีคีย์บอร์ด custom แบบ budget ถูกๆ อย่างเช่น RK หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่เป็นเคสพลาสติกแล้วเนี่ย ลอง mod ไป mod มามันก็หมดตังค์ไปหลายพันใช่ไหมล่ะ อยากลองเข้าแบบตัว High End จริงๆ เน้นประสบการณ์การพิมพ์ที่ดีมากขึ้น feel อะไรต่างๆ แบบแตกต่างไปเลยอะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในปี 2022 นี้เลยค่ะ แต่อาจจะขอเสริมอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความที่ QK65 มาแบบ barebone ในราคาครึ่งหมื่น มือใหม่ที่อยากเล่นเนี่ยอาจจะต้องศึกษาข้อมูลดีๆเลยค่ะ ในเรื่องของการประกอบรวมถึงการกำหนดงบด้วยนะคะ เช่นสวิตช์ keycap จะได้ไม่เกิดการบานปลายเกิดขึ้นค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นความปรารถนาดีจากเฟสนะคะ และอีกหนึ่งส่วนก็คือใครที่ชื่นชอบไฟ RGB บอร์ดตัวนี้ไม่ได้มีมาให้นั่นเอง ส่วนใหญ่การเล่น Custom Keyboard เนี่ย บางคนก็ละทิ้งความเป็น RGB ไปแล้วนะคะ จะไปเน้นความสวยงามเรื่องของ Keycap แทน ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูค่ะ หลังจากเฟสได้ลองบิวลองใช้มาแบบสักพักใหญ่ ๆ เลย ความรู้สึกแรกคือมันสนุกเว้ยทุกคน เราได้ลองเลือกโฟมที่อยากใช้อยากให้เสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง นั่งแกะเป็น 10 10 รอบได้ แต่ดีๆมันเพลินนะ ใครที่อยากหาอะไรมาโฟกัส หรือว่าอยากหางานอดิเรกตัวนี้คือดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนด้านการใช้งานเนี่ยเฟซก็คิดว่าเอาเรื่องเหมือนกันทั้งเรื่องของเสียง Stabilizer ที่ให้มาเป็นบอร์ดอีกหนึ่งตัวที่คิดว่าในตลาดทั่วไปเนี่ยอาจจะหาซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำในงบราคาเท่านี้นะ แล้วก็ถ้าศึกษารีวิวจากหลายๆเจ้าดีๆลองเปรียบเทียบเพจการใส่โฟม คุณอาจจะได้ตัวจบเลยก็ได้ ยกเว้นซะจากกิเลสที่จะเพิ่มมาจากบอร์ดค่ายนี้นะคะ ก็ต้องขอยอมรับเลยค่ะว่าคุ้มค่าที่รอรวมไปถึงคุ้มค่าที่จ่ายไปด้วย มาดูพิกัดซื้อแล้วก็ราคากันบ้างเนาะพูดมาทั้งคลิปเลยกับเรื่องราคาเนี่ยสำหรับค่าตัวน้องค่ะจะเริ่มเป็นแบบ barebone เริ่มต้นอยู่ที่ 5,590 บาท จะเป็นแผงวงจรที่ต้องบัตรกรีนนะคะ และราคา 5,950 บาทสำหรับแผงวงจร Hot Swap ตัวนี้แนะนำสำหรับมือใหม่คนอยากเปลี่ยนสวิตช์บ่อยๆ เลือกไปแบบ Hot Swap เลยค่ะ แล้วในรอบนี้นี่เพิ่มมาใหม่พิเศษสำหรับใครอยากใช้งานไร้สายจะราคาอยู่ที่ 6,490 บาท เป็นแผงวงจรที่รองรับ bluetooth และ Hot Swap ทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะคะ เพราะว่าน้องก็จะมีราคาต่างกันไปอีกแล้วแต่สีรวมไปถึงส่วนเสริมต่างๆที่สามารถซื้อแยกได้ค่ะสำหรับพิกัดเนี่ยเฟสสั่งซื้อมาจากร้าน NTCH Key นะคะ คุณภูมิให้คำแนะนำแล้วก็จัดการให้ดีมากๆ โดยตัวนี้เนี่ยจะเปิด group buy ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเวลา 5 โมงเย็นค่ะ บอกเลยใครมา group buy ไม่ทันเนี่ยอดเลยเด้อสู แล้วก็ในช่วงวันที่ 27-30 มิถุนายนเนี่ยจะมีการแจกโค้ดลดราคาให้ด้วยถึง 300 บาทเลยนะคะ ถ้าซื้อแบบเงินสดใน LINE Shop ของร้านนะคะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งจะได้อ่านกันแบบครบๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันแล้วก็ป้ายยา QK65 สำเร็จบอกเลยตัวนี้น่าใช้น่าซื้อมากๆเพราะเฟซก็ยังซื้อเองเลย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วย ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากพูดคุยกันเพิ่มเติมมาคอมเมนต์กันได้เลยแชร์กันได้เลยเฟซก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้มากกำลังศึกษาไปพร้อมๆกับทุกคนค่ะ ถ้าอยากติดตามเฟซในช่องทางอื่นก็ที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน บ๊ายบาย